วรีขอบคุณมากครับ นะครับ ลุงเล่านิทานพาดพิงแม่น้องแรงอยู่นะใช่ไหม <laughs> นะครับ ก็แม่น้องกล่าวหาลุงพลว่าเป็นฆาตกรครับ อันนั้นแรงกว่าครับ อันนั้นแรงกว่า นะครับ <laughs> นะครับ นิทานคือนิทานใช่ <laughs> ก็เขาบอกนิทานนะจะไปคิดอะไรมากนะ อย่าไป ไม่ต้องห่วงไอ้หนุ่มรถไถของผมนะ ไอ้หนุ่มรถไถของอาจารย์พิรชัชนะ ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ ดี นะ ป่านนี้แกนอนหลับหรือเปล่าเนาะ เป็นห่วงเป็นห่วง <laughs> นะครับ พูดเป็นประเด็นชื่อก็ไม่มีใช่ไหมฮะนั่นแหละครับถูกแล้วอะ ถ้าใครคิดว่าเป็นคุณแม่มันก็เป็นมโนทัศน์ของแต่ละคนไปนะครับ นะฮะ ห่วงไอ้หนุ่มรถไถมากตอนนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ยังไงเนาะไม่รู้อยู่ยังไงนะครับ ถ้าเรื่องบอกว่า ญาติเขาอะไปเข้าข้างฆาตกรเนี่ยมันก็ชัดอยู่แล้ว นะครับ ยิ่งตอนนี้ หลุดพ้นจากผู้ต้องหา มาอยู่ในลักษณะ เป็นผู้ต้องสงสัย ต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่ออยู่ แค่นั้นเองครับ ได้เปรียบหน่อยก็คือได้รู้ก่อนว่า เขาฟ้องเรื่องอะไร เขาตั้งข้อหาอะไรบ้างรู้ล่วงหน้า <laughs> ไปรู้แล้วไง ต่อให้คุณบอกว่าเพิ่มเจตนาก็รู้แล้วไง คุณก็เอาหลักฐานฟ้องผมให้ได้แล้วกัน ถ้าคุณมี ถ้าไม่มีก็สร้างให้ครบแล้วกัน ผมรออยู่ ที่จะต่อสู้ในชั้นศาล นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ อาจารย์ถึงจะเล่านิทานถึง 1,000 ราตรีก็ช่วยลุงไม่ได้เนื่องจากความจริงที่ว่าลุงไม่ได้ทำ คนที่จะดึงความจริงนี้ออกมาคือทนายตั้ม แต่จะดึงได้อย่างไร อ๋อ นะครับ คือผมพูดไปแล้วนะ จะเชื่อผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมบอกแค่ว่า ให้ถึงศาลเนี่ย ขอให้ถึงศาลพอ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ย หัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ย สั่งฟ้องแน่ แล้วก็ อัยการเนี่ย50-50 เอาเป็นว่าผมว่า อัยการเห็นฟ้องแน่ ต้องการแค่นั้นแหละครับ สิ่งที่ผม ได้มาก็คือ ขอให้ถึงศาลพอครับ ขอให้ถึงศาลพอ นะครับ นั่นแหละครับคือพื้นที่ที่ดีที่สุด ของคดีนี้ครับของ ลุงพลนะ คือพื้นที่ที่บริสุทธิ์ที่สุด นะครับ สบายใจได้สบายใจได้ ถ้าผมจะบอกว่า ถึงตรงนั้นก่อน ยกฟ้องแน่นอนงี้นั่นเองครับ ยกฟ้องแน่นอนเท่านั้นเอง นะครับ จะได้สบายใจนะสบายใจนะครับ ไอ้หนุ่มรถพ่วง ก็มีนะคะ พ่วงข้างอาจารย์คงจะต้อง ได้แต่งเพลงเพิ่มแน่ไอ้หนุ่มรถพ่วงใช่ไหมฮะ ใครซื้อมา อ๋อพอรู้ละ อยากได้ใหญ่กว่ารถลุงพลนะ น้องใบบุญเนี่ย ทั้งขาวยาวใหญ่ น้องใบบุญของลุงพลเนี่ยทั้งขาวยาวใหญ่ แต่ถ้าคนมีอิจฉาอยากได้ใหญ่กว่านั้นคุณก็ต้องรถพ่วงอย่างเดียวครับ หรือรถบัส นะครับ รถบัสกับรถ10 ล้อแล้วพ่วงไปเลยครับ นะครับ <laughs> นิทาน มาดามมีความเป็นจริงที่ ใฝ่ใกล้ความจริงที่สุดในเวลา1 ชั่วโมงกว่าที่ผมฟังมา แล้วเก็บมาคิดวิเคราะห์นะ คุณชูเกียรติถูกต้องครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยมีข้อมูลพื้นฐานดีมากครับ ข้อมูลพื้นฐานดีมาก นิทานมันมาเสริมให้เรา เห็นภาพมากขึ้น คนพูดได้เห็นภาพขนาดนั้นเนี่ย ไม่ใช่คนท่องมาครับ ไม่มีใครเขียนบทแน่ มีใครรู้บ้างว่ามันเกิดอย่างนั้นอย่างเงี้ย แล้วคนนี้เขาไปรู้ได้ไงว่า ในบ้านนั้นมีอะไร แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าข้างบนนั้นเจอใครบ้างทำอะไร มันเดาไม่ได้หรอกครับมันเดาไม่ได้ นะครับ ไอ้หนุ่มรถไถยังอยู่นะ <laughs> ไอ้หนุ่มรถไถอยู่ไหน <laughs> คุณอุไร ไอ้หนุ่มรถไถอยู่ไหนนะ นางมั่นใจจังเลยว่าเป็นลุงพลอ๋อมันไม่มีทางเลือกแล้วครับ ตอนนี้ ต้องยืนกระต่ายขาเดียวว่าเป็นลุงพล นะครับ เพราะว่าถ้า ไม่ยืนยันเนี่ยมันจะไปเข้าทางใครทางมันจะไปเข้าคนอื่น ต้องโหมให้เป็นลุงพลก่อน แต่ถ้าไม่โหมเนี่ยเงียบไม่ได้ครับ ชื่อคนอื่นมันจะมาแทน ก็ต้องยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้สูญเสียครับก็จะต้องพูดชื่อคนใดคนหนึ่งไว้ นะครับ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยเคยรับประกันไว้ตั้งแต่แรกว่าไม่ใช่ลุงพล แค่นั้นแหละครับ แต่ว่ามันถูกปรุงแต่งแล้วก็มันถูกอะไรเกี่ยวข้องเยอะแล้ว จนกลับไปบอกว่าไม่ใช่ลุงพลไม่ได้แล้ว มันลงทุนไปเยอะแล้วลงทุนไปเยอะ นะครับ แล้วนางมั่นใจมากหรอว่าลุงทำให้น้องเอาหลัก นั่นแหละครับ ไม่มีหลักฐานครับไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานที่จะฟ้อง ที่จะแจ้งความ นะครับ ก็เลยอยู่ในสถานะผู้สูญเสียเฉยๆครับ อยู่ในสถานะผู้สูญเสีย นะครับ แต่หมอโอ จะบอกอีกแบบ <laughs> หมอโอจะบอกอีกแบบนะครับ และ คุณชอก็บอกอีกแบบ คุณชอก็บอกอีกแบบเห็นไหมฮะ นะครับ ไอ้หนุ่มรถไถนายแม่รถ EOD รถ EOD ต้องแต่งเพลงรถ EOD ไหมเนี่ยนะ มันขึ้นด้วย E ด้วยนะ เขาท่องจนขึ้นสมองแล้วค่ะว่าเป็นลุงง่า วิธีการโกหกคำโตที่สุด ต้องโกหกไปเรื่อยๆโกหกไปหกมาจนตัวเองก็คิดว่าเป็นจริงครับ โกหกไปหกมาจนตัวเองคิดว่าเป็นจริง นะครับ นะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการโกหกนะฮะ โกหกคำโตคือโกหกในเรื่องใหญ่ๆไว้ใหญ่ๆไว้ แล้วโกหกทุกวันทุกวันทุกวัน โกหกไปหกมาตัวเองก็เชื่อว่าเป็นจริงนะครับ นะครับ นะฮะ นางป่วยทางจิตหรือเปล่าอาจารย์ <laughs> ทุกคนก็เป็นโรคจิตหมดนะ แต่เป็นน้อยเป็นมากนะ เช่นท่านไปคิดถึงแต่เรื่องหนึ่งเรื่องใดมากๆมันเป็นเรื่องของจิต จิตไปกังวลจิตไปตั้งอยู่จิตไปพยาบาทจิตไปนั่นไปนี่ จิตไปเกลียดชัง เกลียดชังมากๆคือทุกวันเนี่ยมีแต่เกลียดชังพยาบาทจิต อะไรกันนะ ไปมีแต่จิตใจไปมีแต่ พยาบาทพยาบาทพยาบาท โทสะโทสะโทสะ โทสะมาพยาบาทโทสะพยาบาทเบียดเบียนโทสะพยาบาทเบียดเบียน ที่ผมว่าเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ เมื่ออารมณ์ตั้งขึ้นเนี่ย มันไม่มีสติอยู่ในนั้นครับ สติไม่มีคือปัญญาไม่มี ถ้ายังจิตยังตั้งอยู่ในอารมณ์เหล่านั้นน่ะ เขาเรียกว่าจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน ตรงนั้นจะไม่มีปัญญา อารมณ์เหล่านั้นตั้งขึ้นคนนั้นจะไม่มีปัญญา เพราะปัญญามาจาก นะฮะ ทำให้จิตใจสงบ เขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะ นะครับ คนกำลังโกรธเนี่ยไม่มีสติ ยัง หลงไปเรื่อย นะครับ อ๋อลุงบอกว่า เวรกรรมจะมาถึง <laughs> นี่นะ นั่นแหละนะครับสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมครับ เอ๊ะลุงพลสอนธรรมะนั่น นะครับ ต้องยืนกระต่ายขาเดียวครับ แล้วก็เลี้ยง FC ด้วยนะ คำเหล่านี้ต้องเลี้ยง FC ไว้นะฮะว่าลุงพลชั่ว ลุงพลเลว ต้องให้ FC มาฟังและ FC ได้มีความสุข มีความสุขในการกล่าวหาคนอื่น นะครับ แค่วันนั้นครับที่ไป คัดค้านการประกันจำได้ไหม คัดค้านการประกันแต่ไปยอมรับในชั้นศาล ในที่สุดก็ไปช่วยฟอก ให้ลุงพลนี่ขาวสะอาดขึ้น ซะเองนั่นน่ะ พอลุงพลได้รับการประกันตัวไปไงฮะ โอ้โห ด่ากันจนร้องไห้ไปเลยอะนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ให้ดู ตอนเธอโกรธ ใช่ครับใช่ครับ พวกเราก็เลยจินตนาการไปว่า ถ้าคนที่เรียกนายพ่อนายแม่ แล้วไปเจอตอนเธอโกรธเนี่ยนะมันจะอารมณ์ประมาณไหนนะ ลองนึกดูนะครับว่า ถ้าเธอโกรธเนี่ยจะอารมณ์ประมาณไหน แบบฉุนเฉียวเต็มที่ นะครับ นะฮะ นิทานน่าจะมาจากซีดีของขวัญวันเกิดคุณนง เห็นด้วยเห็นด้วยนะ เห็นด้วย น่าจะมาจากซีดีเลยฮะ อาจจะมีส่วนนะ คือลุงพลเริ่มมั่นใจอย่าลืมนะครับว่ามีคนบอกว่า ในเรื่องนี้มีลุงพลคนเดียวไม่รู้เรื่องครับ คุณก็ดูสิครับ ทำหน้าที่แทน พ่อแม่และญาติแทนหมดเลย เพราะลุงพลไม่รู้เรื่อง ก็เห็นว่าหลานคนหนึ่งเสีย พ่อแม่เขาคงเสียใจ ทำอะไรช่วยได้ก็ช่วย นี่คือลุงพล นี่คือลุงพล แสดงว่าเขาไม่รู้เรื่องถ้าลุงพลรู้เรื่อง ลุงพลผมว่าลุงพลไม่ช่วยแน่ ลุงพลไม่ช่วยแน่ คุณเชื่อเป็นอย่างนี้ไหม ลุงพลไม่รู้เรื่องครับวิ่งให้ตลอดทุกเรื่องเลย แล้วมาถูกหักหลังเนี่ย ทำเสร็จแล้วมาถูกหักหลังนะ ถ้าลุงพลรู้นะลุงพลไม่ทำให้หรอกผมว่า ลุงพลอาจจะ โกรธก็ได้ครับ โกรธที่ทำกับเด็กอ่ะ ใช่ฮะ คุณลองนึกดูแล้วกันครับถ้าลุงพลรู้ว่าเป็นใครทำอ่ะ ถ้าเห็นแบบในนิทานน่ะ ลุงพลไม่ทำให้หรอกครับ อาจจะไปต่อย ไอ้หนุ่มรถไถผมก็ได้นะ ทำทำไมทำทำไมทำทำไม ไอ้หนุ่มรถไถผมก็ ไม่ไหวอ่ะ ไม่แปลกครับที่ลุงพลจะต้อง มีความเสียใจไม่น้อยไปกว่าพ่อแม่ นะครับ ดูอาการจิตอาสาของลุงพลสิครับ นั่นคือคนไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไร ลุงพลยังเข้าใจว่าน้องหายจริงๆ ลุงพลยังเข้าใจว่าน้องหาย จนเหม่อลอยเลยเขาบอกว่าเหม่อลอยเลย ลุงพลอาจจะอยากไปหาคนไหนที่เดียวก็อยากไปหาครับอารมณ์นั้นน่ะ หาหลานให้เจอ แล้วมีคนไปอ้างว่าขึ้นไปคนเดียวตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ไปตีความว่า ไปฆ่าน้องอ่ะ นะครับ นี่แหละครับ ลุงพลไม่รู้เรื่อง แต่สุดท้ายถูกหักหลังนะ ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงครับ อยากมองหน้าคนหักหลังไหมล่ะ คุณหยงเกวลินคุณหยงเกวลีนคุณหนึ่งตะวันสวัสดีครับนะสวัสดีครับ คุณรินดาสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์คุณรินดานะ ถ้าลุงพลทำ จะไปร้อง กองปราบให้เร่งรัด หาคนร้ายทำไมใช่ครับอ่ะย้ำนะ 1ร่วมกันลงขัน 2ไม่อยากให้เผา อยากให้เก็บไว้ เพราะยังจับคนร้ายไม่ได้ 3ช่วยทุกอย่าง ช่วยทุกอย่าง นะครับ 4นำไปขอให้หน่วยอื่นมา ไปทำเรื่องยื่นเรื่องขอให้หน่วยอื่นมาแทนหน่วยนี้ นี่คือคนร้ายเนี่ยครับ นี่คือคนร้ายอ่ะ นะครับ <laughs> นะครับ คนร้ายไม่น่าเป็นอย่างนี้ นี่ผมถึงบอกว่า ทำไมคุณถึงทำสำนวนไม่เสร็จสักทีครับ ทำไมคุณทำสำนวนไม่เสร็จสักที ก็ลุงพลไม่ได้ทำอ่ะ แน่นอนครับมันมีพื้นที่หนึ่งที่เมื่อคนหนึ่งเชื่อคนหนึ่งไม่เชื่อ มันก็ต้องต่อสู้กันไป และความจริงมันก็จะไปปรากฏในศาลนะครับ ศาลดีที่สุดครับพึ่งศาลดีที่สุดครับ ชั่วโมงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ถ้าเขายังยืนยันว่าเป็นลุงพลและจะฟ้องเนี่ย แล้วไม่จับคนอื่นเลยเนี่ย นั่นแหละครับไม่ต้อง คิดอะไรมากครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ถ้าเป็นโบนัส คือมีเรื่องแทรกขึ้นมาและมีการจับตัวกลุ่มใหม่แล้ว ก็โอเคเป็นโบนัสไป เป็นโบนัสไป ทั้งที่อยากไปต่อสู้ในชั้นศาลแต่ถ้าจับคนอื่นก่อนก็โอเคจบนะครับ นะครับ เขาอยากจบลุงพลไม่รู้เรื่องเลยไม่อยากจบ เลยโดนเลย นั่นแหละครับ แต่การเลือกลุงพลเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมจึงเลือกลุงพลมาเป็นตัวยืนหนึ่ง แล้วให้สงสัยแหละนะครับ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ครับ นะครับผม สู้ในชั้นศาล จะได้เบิกพยานใช่ครับ พยานทางผู้เสียหาย ทนายจำเลยสามารถเบิกพยานทางผู้เสียหายได้ครับ มันจะสนุกตรงนี้ นะครับ สนุกตรงนี้ ขออย่าให้มีอิทธิพลใดๆไปครอบงำ ทุกคนนะ แน่นอนครับไปถึงศาลก็มันสบายใจไง บางคนจะไปคัดค้านยังไปยอมรับเลย นะครับ มันที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ นะ อย่าให้จบแบบเงียบๆนะแต่ดันมันเป็นเรื่องขึ้นมา ให้สงสัยลุงพล แล้วก็มีการไปกล่อมลุงพลให้มา รับ สารภาพไป รับสารภาพ คงคิดว่า คล้ายๆว่าจะ มาทำแทนน่ะมาเป็น ผู้ติดคุกแทนน่ะ นะครับใครจะยอมนะฮะ ใครจะยอมลุงพลไม่ยอม นะครับ ป้าเคยบอกว่าเขา ปักมาที่เรา นะ เพราะลุงทำให้ เสียแผนหรือเปล่า เริ่มแรกถ้าเรื่องไม่ดังนะ มันพลาด ที่ผมว่าพลาดนะ แต่ต้องยืมนิยาย ยืมนิทานมาเล่านะ ที่พลาดเนี่ย นะมันพลาดหลายจุดมากนะครับ พลาดหลายจุดนะครับ ตั้งแต่ น้ำแข็ง นะครับ แล้วก็มากระซิบ บอก ตุ๊กตาตัวใหญ่ ว่า เวลานั้นเวลานี้ให้ไปดูตุ๊กตาตัวเล็กหน่อยนะ อยู่ที่นั่น แต่ตุ๊กตาตัวใหญ่ไม่ได้สนใจฮะไม่ได้สนใจ หรืออาจจะ มัวแต่ทำอะไรอยู่ ทางเจ้าของโรงงานก็นึกว่าสั่งเสียดีแล้วก็ไป ออกไปเขาบอกว่าไปสวนทางกันกับ ผู้ชายน้ำท่วมไม่ถึงอ่ะ ชิวไป มีพยักหน้าด้วย แบบทักทายกันทั่วไปนะครับ จากนั้นก็ มีนะฮะ ไอ้ ตุ๊กตาตัวใหญ่เนี่ย อาจจะมีสติคืนมานึกได้ คือนึกอาจจะนานแล้ว อาจจะนึกถึงตุ๊กตาตัวเล็ก แล้วไปเดินหาทั่ว ลืมฟังไงว่า ตุ๊กตาอยู่ตรงไหนลืมฟัง ก็ต้องเมื่อไม่เห็นก็ต้องตื่น ก็หาไปหามาก่อน แล้วพาแก๊งจำปาหา แก๊งจำปาหา จนเมื่อย นั่งลงประมาณ 9:10 น.นะครับ 9:10 น.ทีนี้ เพราะลืมคำสั่ง หาไม่เจอ ทุกไปบอกทุกคนว่าหายหายหายหมด ทีนี้ก็เหลืออย่างเดียวคือโทรครับ มันก็เลยบานปลาย นั่นคือการผิดพลาด อิงตำรานะ อิงนิทาน มันผิดพลาดจุดนี้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นแบบนี้ แต่มันก็ตกกระไดพลอยโจรไปหมดเลย ทุกคนรู้หมดแล้วว่าเด็กหาย ทุกคนก็รู้แล้วว่าตุ๊กตาหาย แล้วคนที่รู้ว่าตุ๊กตาอยู่ไหนก็รู้ทีหลังครับมันก็บอกไม่ได้แล้วครับ จะบอกได้ไงอ่ะ แสดงว่า ตุ๊กตาตัวใหญ่ไม่ได้ไปดูนานแล้ว ป่านนี้อยู่ยังไง นานขนาดนี้ป่านนี้อยู่ยังไง เริ่มใจไม่ดีแล้ว นะครับ ลืมหยิบตุ๊กตาออก จาก ที่ คับแคบบางที่ นะครับ สมมตินะ รู้อยู่คนเดียวตอนนี้รู้อยู่คนเดียว คนไปวัด GPS ก็มาหมดแล้วมาช่วยกันหา ผมก็ไม่รู้ว่าการจะเลือกบรรยากาศที่จะพูดว่า อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย ถ้าไม่รักกันจริงเนี่ยพูดไม่ได้ นะครับ ถ้าไม่รักกันจริงพูดไม่ได้ นั่นแหละครับคือเหตุกระไดพลอยโจรในเรื่องนี้ครับ จนไป บางคนก็เอารูปไปประกาศตามเพจต่างๆหมดเลยครับ ที่มุกดาหารก็บอกว่า หาย 7:30 ถึง 9 โมงอ่ะ ก็คือก่อน 9 โมงอ่ะ มันก็เลยบานปลายไปทั่วประเทศเลย มันก็ไปกันใหญ่ครับโก นะครับ เขาเรียกว่านะ go to big ไปกันใหญ่ <laughs> ไปกันใหญ่นะครับ มาที่พิษป้องกันแสนตรงนี้แล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ มันเป็นรางวัลที่เขาควรจะได้นะครับ การมี FC เยอะเป็น FC ที่เมตตานะครับ ไม่ใช่ FC ติดตาม งานหนังงานละคร ซึ่งอันนั้นมันไม่ใช่ FC ที่จะ มีลักษณะเมตตา นะครับ พวกท่านก็ทำให้ คนที่ท่าน รัก ได้นะครับ เขาเรียกว่าได้ ประโยชน์นะครับ แล้วให้เขาอยู่ได้ และให้เขา ทำให้เขายืนขึ้นได้ใหม่ และก็พวกท่านก็ยังสนับสนุนเขาให้ยืนขึ้นยืนขึ้นมั่นคงแข็งแรง นะครับ และ ลุงพลเองก็กลายเป็น เหมือนศูนย์จัดหางาน ลุงพลเนี่ยทำตัวเขาเองเนี่ยในที่สุดก็เหมือนศูนย์จัดหางานเป็นแรงผลักดันให้คน ได้มีงานทำพูดง่ายๆพูดง่ายๆครับ ก็คือมียูทูบเบอร์ขึ้นมากมาย เดินทางไปตรงนั้น เพื่อจะฝึกปรือ เป็น ขอเป็น ผู้ ได้ทำงานกับ YouTube เขาเรียกว่ายูทูบเบอร์ นะครับ ก็ไปฝึกปรือที่ กกอกครับ บางคนไปฝึกปรือดีครับ แล้วก็เนรคุณ บางคนฝึกปรือดีครับแต่เนรคุณครับออกมาด่า ออกมาทำคอนเทนต์ด่า คนด่าลุงพลช่วยดูหน่อยครับว่า คนเหล่านั้นเขาเจริญกว่าลุงพลไหมฮะ ตอบผมหน่อยฮะ ทุกคนที่ด่าลุงพลเนี่ยเอาหน้าเอาตามาเอาชื่อมาก็ได้ เขาเจริญเท่าลุงพลไหมตอนนี้ นี่นะครับคือเครื่องพิสูจน์ครับ